สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พาพี่น้องมาลงทงลงทานะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการหาอาหารชั้นสูงนะครับ เป็นอาหารชั้นสูงสุด ของภาคอีสานนะครับ ปีหนึ่งก็ได้กิน เที่ยหนึ่งนะครับ เป็นฤดูกาล นะครับ ของธรรมชาติ <laughs> หากินน้ำยอดไม้ยอดไหลครับวันนี้ครับ <laughs> อุปกรณ์ก็คือไม้ซาว <laughs> ไม้ซาว สมัยก่อนใส่กระต้าน้อยซื้อมื้อนี้ใส่ผ้ามุ้งแหละ นะครับเห็นไหมครับนะ อ่าของแท้ครับของแท้ อ่าวันนี้คือแง่ไข่มดแดงครับสีมายามก้อนเนี่ย <laughs> เจ้าแรกเจ้าแรกครับเนี่ยนั่น มือ อ่าเคาะปั๊บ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 เนี่ยไข่มดแดงครับ อ่ามันลงมานะครับ ใส่ใน อ่าผ้ามุ้งเขียว
อันนี้มันบ่ไข่ดอกต้น
เอออันนี้บ่ไข่บ่
ต้นพุ่นน้องก้อยไข่น้องพ่อใหญ่อั่น
โอ้ อันนี้
กลม
อันนี้อันขาวๆแต่มันตัด
ไข่ผักไข่ผัก
ไข่มันไข่ผักดิ
อืมไข่ผักแล้ว
เพิ่นว่าต้นไหนไข่ผักกับมีแต่ไข่ผักบ่
อืม
นะครับ อันนี้คือไข่ผักพะนะ โอ้ อันนี้ก็มีทั้งป่นไข่อันนี้ของก็มาบ่
ออกกระหมา
ของก็มาเนาะครับเนาะ
ว่าสิมาแง่ต้นน้ำไม่ใช่กลมไม่กลมผันออกมาก่อน
อ่า ต้นไหนอันไข่บ่ไข่หูจักเนาะ
เออ
มันเป็นน้ำต้นไข่ดิอ่านี่คือวิธีการนะครับ อาหารชั้นสูงภาคอีสาน แง่ไข่มดแดงครับแง่ไข่มดแดงนะครับแต่ว่าโซนนี้บ่มีผักหวานดิโซนสารคามครับไอ้โซนเนี่ยโซนน้ำเสือกนะครับ แต่ว่า ซื้อมื้อนี้ผักหวานหาบ่ยากดอกนะครับ อันนี้สมัยใหม่สมัยก่อนนี่เห็นใส่กระตา
ต้นน้ำชวนบุญน้ำไฟไข่
เดี๋ยวตามไปเบิ้งครับ ทางคุณครับ ลุงกับป้าเพิ่นกำลังแงอยู่ โอ้ เขย่าแรง เอาต่ำๆเลย นะครับ อันนี้นะของเขาแม่สม นะครับ สมัยก่อนนี่บ้านมีทางเที่ยวกับเที่ยวนี่ประจำ พ้นยังเหลือคือเก่าอยู่พ้นคอย เพิ่มเติมมาคือต้นหัวขา ไม่ อาหารชั้นยอดอาหารชั้นสูง <laughs> ไม่ เอาเอาเอาหมด บอสันไม่ได้กิน ต้องสันเขย่าครับวิธีการครับเขย่าแบบนี้ครับเนี่ย
เออมันหางตาม
อันนี้โอ้หางตำ
หางตามต้องเอาไหม
ไม่ใคร เป็นทะซอนนะครับนะปุ่นนะมือเปียงปุ่นนะ
เออ
โอ้มันยังใครใหญ่ๆครับเนี่ยมือเปียงครับ
เออใช่ยังไง
โอ้ สุดยอดเลยอันนี้มาเพิ่งมาบ่รู้
เออของ
ก็มา
ของข่อยมีฮะ
โอ้ เอาเบิ้งครับวิธีการอันนี้มันบ่อยู่สูงปานใดอันนี้ไม้ประมาณปุ่นแล้วหาหกเมตรอยู่เนี่ย
เนี่ยอันนี้
หาหกเจ็ดเมตรนะครับเบิ้ง
น้ำมันหางน้อย
น่ากลัว
อ่านี่ก็ซู
ฝนบ่ตกมันเลยเฮ็ดหางบ่ได้ไง
อืมถ้าฝนลงนี่มันนั่นเตะ
แม่น
ฝนลงมันถือมันหลายต้น
อ่าเขย่าปะเนี่ยเขย่าปะเนี่ยถึงสมิ
ว่านั่นนั่นไปไปแง่หางนั่นเขย่าให้เราเนี่ยนะแถวหางเก้า
ไหนอ่ะ
อืม
เก้าบ้านแตกกันเลย เขย่าให้เราใช่นะ
อาหารไผว่ากินยังไงครับอาหารชั้นสูงครับเนี่ยอ่าแทงนะครับเนี่ยแทงแล้วก็
เนี่ย เออนั่นละ
แทงแล้วก็เขย่า
โอ้
เออนั่นละนั่นละ
อ่า
หางหางเทิงบ่ทันให้แง่ดิเถ่า
เฮ้ยหิว
นั่นเดเทิงกันอีกนะ น้อยหนึ่งนะ เออนั่นกล้องนอนนอน
ไม่หมด <laughs> ขึ้นโกโก้โกกว่าไปหาแง่ไข่มดแดงกันเนี่ย
ก็เห็นเหรอ
ไม่เห็นไหน
เออมดแดงไต้ใส่เจ้าของ
เจ้าเนี่ย
ไม่หางเดียวพอเนี่ย
เออหางเดียวดินะหางเดียว
พ้นเดียวพอเลยเนี่ย ว่าหันอันพ้นพ้นพ้นหันบ่ลุงหัน
ไหนอะ
เอาเอาใส่หันเอานี่ตี
เอาเหนียวเนี่ย
เอาเอาหาง
หางเดียวนี่น่ะ
หางเอาหางเดียวไม่
หางเดียวหาง
อะคักแท้
ได้น่ะหางเดียวน่ะ
เอานั่นก็บ่ได้ น่ะหางหางนึงก็เทิงน้อยเจ้าแม่เฒ่า
ลุงเปียง อันนี้แบบอนุรักษ์ธรรมชาติเด้อครับเนี่ยมันบ่มีการตาย
หางเดียว เนี่ยเนี่ย
แม่มันก็ แม่มันก็โตบ่ได้ไปก็ไต่ออก
ไปเทิงกันแหม่งาเดียวกันนี่แหม่
งานเดียวกันเถิงกันเด้
เออเทิงกันน่ะกูกระเดาน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออนั่นน่ะ
เออเอออีกห้างหนึ่งอีกห้างหนึ่งหันน่ะ
ทางเทิงนี่แหม่
นั่นนั่นนั่น อ่ะสู้ไปเบิ้งครับสู้ไปเบิ้ง
เออ เออนั่นน่ะเด้น่ะสูบเข้าไปเลย
เออต้องแง่ก่อน ไม่อันเกเดนั่นคือสำหรับ อันแทงก่อนแล้วก็เขย่าเอา
นั่นดีนั่นดี
มาแล้วครับเนี่ยจ้าจ้าเลย
นั่นน่ะดวงครูลงยากๆแล้วพุ่นน่ะ
ไม่ขู่ลง
อืม
ตกลงพื้นกับพ้องกันมาเนี่ย
ลงพื้นกับพัง
ไม่มันต้องหาแนวมาปูออกไป
เออ
ไม่เอามันก็จะคาบขึ้นไปเก้าละ
ข้ามขึ้นไปเก้า
อืมเอาก็ธรรมดา
เออล้นข้ามไปเก้า อืม
โอ้เอา ได้เป็นถ้วยวะเนี่ย
เออ
แล้วเลยแล้วแล้วแรง
แล้วแล้วแล้ว
เออแรง
ไม่เป็นแต่ไข่ตรงๆเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะครับนี่วิธีการแย่ไข่มดแดงเด้อ สมัยก่อนใส่อันกระตาเด้ซื้อมานี่สมัยใหม่แล้วใส่ผ้ามุ้งแหละ
เหลือแล้ว
อ่าเป็นวง
บ่หนัก
เออบ่หนักบ่หยังนะครับสะดวกสบายทันสมัย ปรับไปตามยุคตามสมัย อันนี้ก็ต้องพูดจักหมายด้วยครับต้นใดพ้นใดมันไข่เนี่ย
ไปไปเลย
เอออันบ่ไข่กับบ่ไข่ที่เพิ่นว่าให้แม่นบ่
เออแม่
เอออันบ่ไข่กับบ่ไข่ นะครับเนี่ย
ไปดิ
เออมันเป็นพี่น้องหาอยู่หากิน ภาคอีสานบ้านเฮา อันนี้บ่แม่นมดแดงเลี้ยงเนื้อมดแดงธรรมชาตินะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นเลี้ยงใส่ขวดโคกพุ่นแล้วนะครับผู้เพิ่นเสียนเนาะ เลี้ยงสุย่างอึ้งก็เลี้ยง อืม อันนี้อาหารธรรมชาติโดยแท้ครับมันหากินโดยธรรมชาตินะครับ เอากลับมาแย่มาอย่างมันนะครับ เห็นไหมครับ
ยังมาเมื่อไหร่ยังมา
อันนี้บ้านมีแม่แม่เป่งเนาะ บ่มี อ่ะเบิ่งอีกครับ ก็ติดการหาอยู่หากิน ถือว่าโชคดีครับขับรถผ่านมาพอดี ว่าหันไปสาปลา
ปลาได้
ก็ได้หลายพอสมควรอยู่ได้ปลาไหลก็หลายอยู่
เนี่ย
แทงขาดก็หลาย นี่มาเลย อันนี้ ยังเกาะน้ำยังเกาะ น้ำแดงดิอ่าน้ำแดงครับอยู่น้ำแดงอันนี้อยู่ยอด
น้ำแดงน้ำแดง
กระเดา
กระเดานะครับเบิ่งไกลๆนะครับเห็นไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสอดเขานี่ก่อนเอาสอดอันเก่าก่อน
อันนี้ถ้ามันแทงไม่ได้ก็ใส่ไม้เคี้ยๆเออ
สอดอันต่ำก่อน
อืม
ยับลงอีกยับลงอีก เนี่ยเนี่ยทางนี้บ่ทันได้
เอาพี่น้องที่บ่แม่นภาคอีสานก็เบิ่งไว้เด้อครับเด้อหาอยู่หากิน อืมไข่หน่อยๆเนียนในมันเนี่ย
เด ใช่ เออเด
โอ้ไข่นั่นนั่น
อืมอืม
หน่อยๆแต่ว่าคุณภาพดีครับเนี่ยเห็นบ่ไข่มีหน่วยตรงๆ
อืมอืม อืม
โอ้ยลาบกะแซ่บ
อืมเด
ผู้เพิ่นแกงใส่ผักหวานกะแซ่บ
โอ้แกงใส่หวานใส่เห็ดกระด้าง
เออเฮ็ดกระด้างนี่โอ้ยเข้ากันเพราะว่าหยัง
จะเพิ่มคอทางไปมันหางพุ่นสิโห
โอ
คอยสิ้เพิ่ม
ยอันนี้เต็มเต็มร้อยแล้วนะ
อืม
บ่สูญบ่เสียเลย ทางเธออีกบ่นะ
เออ
มันบัดนี้มันอันสิเฮ็ดหางเขาก็บ่หุ้มเขาก็บ่
หุ่มหลังหลังอ่านกับหุ่มหลังอ่านกับห้างเออ
กะห่างเลยถ้าถ้าหุ่มมันร้อยอีกจากมือมันสิไข่เนี่ย
มือมืออีกสองสามมืออันนี้ป้าแง่ดูแล้วดิมองเนี่ย
โอ้โอ้
แง่แง่มือก้อนมือหนึ่งค่ะ
โอ้กันแย่มะอันอันกันเก่าดีบ่
มือ อันเก้านี่ละ
เจ้านี่ละ
มันก็หุ่มไหมกับไข่ไหม
อันก็เออหลังอ่านกับ
ไม่ให้ไม่อีก
เอ
หุ่มไม้หลังอ่านก็ไปเปลี่ยนหางไม้
อ เพิ่นว่าอันหม้องใดเป็นไข่ผักกับไข่ผัก
เออไข่ผักอันมองมองได้บ่บ่บ่ตรงกับบ่ตรง
เออก็แปลกเนาะ อืม
เดี๋ยวเด้อ
เพิ่นว่าถ้าเลี้ยงมดแดงถ้าสิเอาไปเอาไปเลี้ยงคือต้องเอาหางนั่นเพิ่นว่าหางมันไข่พะนะ
หางมันไข่เตะ
เอออันนี้บ่ฮู้จักนำเพิ่นดอกแต่ว่าเพิ่นว่าจั่งซั่นล่ะ
เออเดี๋ยวต้องได้บัดบ่ทันได้แตกบ่ทันแตก
ต้องเปียงครับใกล้ๆมันเออ
ทันแตกปานใด
เพิ่นเด้อพี่น้องครับนี่
เด้เด้เด้โคเอาเอา
เออโอ้ยมึงเปียงครับ
อืม
ยังเงา
เบิ่งเปียงเบิ่งเปียงเบิ่งเด้อเห็นไหมครับไข่อ่ะ ลงมาเลยครับ
จังไดค่อยจังไดค่อยผ่านมาเห็นมา
ตอนมาเห็นมาทางนี้อ้อมสิไปพุ่น
อืมลูกครูแอดเด้อฮะว่าซั่นดอก
ครับ โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เคาะเคาะ
ตำรวจมามาไงตำรวจอ่ะ
ตำรวจมาแล้วดิ
โอ้ยไม้หลายมือ
เอาแล้วบ่
มาแล้ว
เราอยู่ไส
อยู่บ้านสิเล็กพุ่นละ
ตอนนี้ผม
โอ้ไม่ขี้เล็กโอ้โอ้
เออหมาไปส่งน้องแล้วก็
ครับครับ
เอาหัวใส่น้ำซอยนึง
แมลงสิมาบ่
หมาบ่บู
บ่พาลูกไปพยายาม
เด็กเด็ก อันสิพามาอยู่บ่ทันฮอดมือเออ
สงกรานต์ เออ
ยับเข้าไปอีกเขา
โอ้น้อยๆก็มีเบิดตัวเนี่ย
มีเบิด
มีเบิดอ่ะ
โอ้มีเบิดตัวเนี่ยโอ้อันนี้ยอดนี่มีเบิดนะครับเนี่ย
เออคันคันไข่มีเบิด
อืม
ที่คือแปดน้ำของน้ำ
ค่อยไป สิบสี่
สี่สิบห้าไปละ สิบห้าไปละ
ต้องเก็บหมา
เดี๋ยวบัดนี้ยังอยู่ใบนั่นบัด
ต่อยไม่ใช่
อันนั้นนั่นอีกอันนึง
เดี๋ยว
ต่อยไม่ใช่เลย
ครับ โอ้ตะกี้เที่ยวทางนี้เนาะตอนนี้เขาไม่ใช่สมเลยไม่นานแล้วหมด
ยังคนได้ละ
อืม
ไม่ถึงก็ไม่นั่นละ
ได้ยินอ่าโอ้พุ่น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 ยังอยู่ไม่บักหลายบักหลายบักหลาย
เออยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เออยังอยู่
มือเปียกพุ่นน่ะ
เออมันตอนนั้นไม่ออกเบิด
ไม่ ข้างอยู่กับห้องกัน
อืม
อ่าโมโลโลมันก็สิ
อืม
คาบขึ้นไป
ภาพไป
ครับ จะไปต่อป่ะเนี่ยป่ะ
บ่
เดี๋ยวซ้ำนี่พอดิ
บ่ก็เออจำนี่ละ
เออพอกินแล้ว
เออเด้อขอรอเสร็จแล้วมัน
เออเบิ่งเปียงครับผลงาน
จำจำ อืม
ผลงานครับผลงานเบิ่งเปียงครับเบิ่งไกลๆเด้อครับเด้อพุ่นน่ะ
เออเบิ่งคักๆเออเบิ่งใกล้ๆเป็นสวย
วันนี้ได้เป็นถั่วเด้อครับเนี่ย อ่าการอายุกินภาคอีสานครับพี่น้องครับทำมาพี่น้องอ่ะอีกมีอีกวะ
เอาเอา เอา
อ่า
ยังมีบ่
อยู่ต้นหยังก่อนเนี่ย ต้นไฮป่ะ
ไหน
ต้นไฮครับ
ใครบ่อืม
ต้นไฮทางสารคามเป็นต้นไฮนะครับใบคล้ายๆใบโพ อ่ายามนั้นนกมามากินวะเนี่ยสมัยก่อนมาจอบยิงนกโอ้มันเพียงเป็นแนวเดียวครับเนี่ย
อืม นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ อืมอืมอันหน่อยๆก็มี
เอออันนี้เด้ เห็นป่ะเนี่ยได้ป่ะเนี่ย
อันนี้ก็สิมีอยู่ละหังแง่ยากเนาะ
เนี่ยเนี่ย
เอออันนั้นสูงสูงพุ่นก็จะเอามันพอสูงแห่ เนี่ยมันยกใส่ค่ะตั้มตั้มอยู่มึงใส่รอเบิ้งอยู่
อืม
มาทางนี้เด้อ
เบิ่งอีกครับเบิ่งอีก นานๆได้เห็นเทียนอย่างนี้ เนี่ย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  เป็นไงเนี่ย เออไข่ป่ะเนี่ย
เอาหาแง่เบิ้ง
เอา
มันหังก็หุ่มมันไทยบ่
สามสี่น้อยบ่
บ่
บอไข่ของก็หุ่ม
บ่ไทย อืม
อืม ห่างๆกับมีมั้งครับแดงๆห่างๆกับมี
เออห้าง
อืม มีขอใส่
ๆบ่ไฟของฟัง
อ่า โอเคครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามนะครับเด้อฝากกดติดตามนะครับการอยู่กินภาคอีสานครับมื้อนี้ โชคดีทุกท่านครับมีความสุขรวยๆครับทุกท่านครับสวัสดีครับ